เดี๋ยวเปิดไมค์ก่อน เปิดไมค์พูดดูดิให้มันเข้ามา
อ๋อแบบให้มันสับสนนี่เหรอ
เฮ้ยมันเข้ามาดิวะ เข้ามาดิ กลัวอะไร เข้ามา
หลังจากที่ผมเปิดไมค์แค่นั้นแหละครับ ความบรรลัยก็บังเกิดครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม่รู้ไปโกรธอะไร หรือว่าโกรธที่ผมพูดหรือเปล่าครับ คือแบบเข้ามาเยอะมาก สู้กันคือแบบมันสุดๆนะครับเพื่อนน็อกก็เทรดได้
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งแหละ
คือแบบผมก็ตายไปรอบนึงแล้วก็โดดมา
แต่ไปแต่ไม่ได้มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ตรงนี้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 
แล้วก็เอาใหม่ครับ คือแบบสู้กันแบบโคตรมันเลยเขาตายเขาก็โดดมา
อยู่ซ้ายมือเลยยิงซ้ายมือ
คือแบบจะเอาพวกผมให้ได้นะครับ เรามาดูครับว่าวันนี้ผมกับเพื่อนๆเราจะเอาตัวรอดกันได้อย่างไร
นัด ไม่ได้ยังไง
หรือว่าพวกผมจะตุยก่อนเรามาดูรับชมไปพร้อมกันครับ พร้อมแล้ว let's go
ตายหมดตี้เข้ากลางเลยเข้าประตูกลางเลยเข้าประตูกลางเลย
ถึงว่าเราต้องลงกลางเลยว่ะ
มีตามไปตัวหนึ่งตามไปตัวหนึ่งตามไปตัวหนึ่ง
เราทันนะวะ เข้าในอยู่แล้ว
หักซ้าย
เฮ้ยมันเลี้ยวออกว่ะมันเลี้ยวออกมันเลี้ยวออก เลี้ยวออกว่ะพี่เลย
หอนหอนหอน เข้ามาในแล้วตัวหนึ่ง เน็ตเอาไม่ยิงอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
มันเข้ามา โอ้ยอ้าว
ไหนอะฝั่งไหนอะ
แล้วขวามาไม่แล้ว
ด้านในแล้วด้านในแล้วด้านในแล้ว
Watch out! Marked a location.
ผมเองผมเอง
ใต้ตีนใต้ตีนมือใต้
Watch out!
เข้าห้องเล็กนี่แล้วห้อง
ต้นเลย
Marked a location.
นี้แล้วตัวเดียวห้องนี้ตัวเดียว เออ
หมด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 
เฮ้ยดันมามาอีกตัว น้องน้อง ไปสวย เฮ้ยมาอีกแล้ว
ใครใครเอ็มใช้เอ็มสี่เทคโนวะ เพื่อนเราเอ็มสี่เทคโนวะ
เฮ้ยมันจะหน้า หน้าประตูมาแล้วนะ
กลับไปสี่ซ้อนหน้าไปสี่
น็อกน็อก
ถอยมาแน่ถอยมา
ยังมีอีกตัวยังมีอีกตัว
นี่แหละซ้ำหน่อยนี่แหละซ้ำหน่อย อย่าอย่าไปอย่าอย่าไป
เอาของก่อนหิวของ
เออ
เฮ้ยฝั่งนู้นนะ
ไอ้เพื่อนคนเพื่อนคน
หมดยังหมดยัง
เออซ้อนได้แล้วเราซ้อนได้แล้วยังยังยัง
ยังใต้ตีนยังใต้ตีน
มีอีกมีอีกมีอีก
ใช่ใช่ใต้ ตีนเราใต้ตีนเรา
Watch out! Marked a location.
มาคุยเลยมึงไอ้ควายเดี๋ยวตบกระบาลใส่
หน้าประตูมาอีกแล้วนะหน้าประตูมาอีกแล้วนะ
หน้ามาตัวนึง เออเออเออผมปาไฟดักแล้วแหละผมปาไฟดัก
เออ
หายาก
อย่างน้อยซื้อเวลาหน่อยขอซื้อเวลาหน่อย เฮ้ยกูยังไม่ได้แวร์คือว่ะ
เดี๋ยวเปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์พูดดูดิให้มันเข้ามา
อ๋อแบบให้มันสับสนนี่เหรอ
เฮ้ยมันเข้ามาดิวะเข้ามาดิกลัวอะไรเข้ามา เฮ้ยระเบิดโอ้ย
เออ
ปาได้
ที่แรกเกือบ
เฮ้ยผมโดนเน็ตใคร
น็อกละหนึ่งน็อกละหนึ่งน็อกละหนึ่ง
อ่ะ ให้มันสับสนก่อน
เฮ้ยเข้ามาดิวะเข้ามาดิกลัวอะไรเข้ามา
เอาไอ้ตัวเดิมไอ้ลีไอ้ลี ไอ้ลี
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
ไอ้เหี้ยโดนระเบิดไอ้ตะก้น น็อกละหนึ่งมันมันมันชิดแล้วชิดแล้ว
เอ้ยอะไรเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ยมันเข้ามาได้เฉยเลย ไอ้ห่าโดนเน็ต เน็ตห้องนี้แล้ว
โอ้ยคือหลายตัวเลยวะ
โอ้ยไปเสีย
หน่อยหน่อย โอ้ยเร็วเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเร็วเหลือตัวเดียว
Watch out!
น็อกแล้วน็อกแล้ว
Marked a location.
เออล็อกเออ
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งแหละมีตัวหนึ่ง
แตะ แตะก่อนมาแตะก่อน
แตะอะไรแตะไม่ได้มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
แตะก่อน
ตรงนี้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 
Marked a location.
มันอยู่บนมันอยู่บนเออ
เจ็บเจ็บตรงบันไดเจ็บตรงบันไดเจ็บแหละตรงบันไดเจ็บขึ้นไปเล่นแต่ขึ้น
Watch out!
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไปเล่นก่อนตรงบันไดมันพันยาอยู่
ข้างบน
พันยาอยู่ขึ้นไปซ้ายมือเลยยิงซ้ายมือ
Watch out!
เออสวยหมดมาแตะมาแตะ
เออมาแตะมาแตะมาแตะเออ ลากให้ ผมก่อนลากให้ผมก่อนตอนนี้ลากให้ผมก่อนลากให้ผม
Please recall me. Marked a location.
เน็ต
เฮียไม่มียาด้วยวะมียาวะ
ไม่มีผมยังไม่ได้เก็บสักอันเลย
มีเดี๋ยวแบ่งให้ อันนี้เดี๋ยวแบ่งให้มามามา
โอ้ยเฮียศพไม่มี ยาสักศพเลยสัตว์เอ้ย
Recall me, brother. Recall me inside.
โอเค my friend wait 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 ไปมาแล้วฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายครบให้หน่อยครบให้หน่อย
Watch out!
เออ
เจ็บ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 เออแตะแตะ
น็อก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 
เออ
Good job, good job.
เออ
เฮ้ยบินมามันบินมาบินมาเอารีบเอาบัตรรีบเอาบัตรนี่เข้ามาบัตรก่อน
ไม่มีโดดเข้ามาวะ
Nice.
นี่ไง กูรู้กูรู้ว่ามึงจะมากูรู้มึงจะมา
ให้เก็บแวร์บูไปวะแต่มีแวร์บูแล้วก็แวร์บูมาเดมาดรอปดีมา
มามามา ทิ้งทิ้งให้แล้วทิ้งให้
Brother, bring me inside, brother.
แล้ว
ไหนอะ
ทิ้งให้แล้วทิ้งให้แล้ว
ยังไงเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ยแต่ละตัวไม่มียาเลยว่ะ
วายโหลดจะมาเอากู
เดี๋ยวพวกไปเรียกมาเนี่ย
นี่ไงผมแบ่งให้เอาดิผมมีอันนี้อันนี้อะ
แบ่งมาแบ่งมาแบ่งมานะ
แบ่งแล้วแบ่งแล้วมาดิเอาดิ
Kneel before my
เพื่อนมามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มันมาเอง
Thank you, bro.
เพื่อนเอาว่ะ
มันจะเอามันจะเอา
เอาว่ะ
สุด
Oh, enemy near me, bro.
เย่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  ไม่เป็น
I need help.
โอเคโอเค เดี๋ยวไปเอายาก่อนกูไปเอายาก่อนกูไม่มียา คนเรา
ตรงไหนก็ไม่รู้
รอบนอกไง
โอ้
อ้าว
แลช่วยหน่อยดิลอยแลช่วยดิแลซ้ายมือซ้ายมือ
ประตูนี้เหรอ
เออ
ไอ้ตาก็มาแตะซ้ายมือ
เน็ตเน็ตมาหน่อยเน็ตมาเน็ตมาเน็ตมาผมอยู่ ประตูใกล้หรือว่า
ยังไม่ได้ฉีดแวร์บูฟเลยว่ะอยู่ใกล้ๆเลยอยู่ใกล้ๆเลย
บันได
ซ้ายเลยซ้ายเลยได้ไงเอาดิเอาดิแล แต่ต้องเอาเออเอาซ้ำซ้ำมันซ้ำมันเออ
ไม่สามทีไอ้สัตว์เอ้ย เอาไป
เจอแล้วตัวหนึ่งตรงนี้
ถอยมาไปไปเถอะไปเถอะพอเถอะ
Marked a
นี่เดี๋ยวยิง
ไปเถอะ
location.
werewolf ก่อน
เอามันดีมันตัวเดียวเองจะกลัวทำไม
werewolf ก่อน
ผมไม่มียาแล้วผมไม่มียาแล้วผมต้องไปแล้ว อ้าวโดนหมดตี้หมดตี้แล้ว
จะให้มาเก็บมันก่อนวะ
โดหมดตี้แล้ว
มันอยู่ตรงไหนแน่มันอยู่ตรงไหน
อยู่บ้านนี้บ้านนี้เอามันเลยตัวเดียวเองไปมะ
Marked a location.
กลัวอะไร ชีวิตเรายังมี
ใช้ข้างใน
ตายหมดตี้
เออเอา
ได้ werewolf แล้ว มันเอาสปริงนี้ว่ะ
ฮะ เฮ้ยหนีก่อนดิ ถ้างั้นนะ ไม่มีคำว่าหนีหรอกครับ
Okay.
นี่เถอะ
โอ้โหเหรียญกูบาทเดียวกู กู
อะไร อะไรอะเรียนบาทเดียวคืออะไร
ว่าจะมาซื้อของ
เป็นไร
เออมันขับมามันขับมานี่วะ
มันขับมาหนีแล้ว อันนี้มังกรเออ
เฮ้ยพวกพวกมันดวลสวนกับผมว่ะ
หายไปไหนละ
นี่ตรงผมเลยนี่เห็นไหมเนี่ยผมวิ่งอยู่เนี่ยมันไล่มันก้นมันอยู่เนี่ย เฮ้ยมีเพื่อนมันว่ะมีเพื่อนมันว่ะกูไม่เอา เออยิงไว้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  นั่นแหละนั่นแหละ
Help!
เพราะมันน็อกหนึ่งแน่น็อกหนึ่งก็ไม่ต้องชุบผมเดี๋ยวผมให้มันซ้ำ ผมไม่ไม่ซ้ำวิ่งมันแตะกันอยู่แล้วเอาดิมันแตะกันอยู่แล้วเอาดิโอ้
Watch out!
วิ่งอยู่วิ่ง
โห
Okay.
อยู่
แล้วก็มาแตะหน่อยดิทันวะ
มาแล้วมาแล้ว
น็อกแล้ว
ไม่ต้องแตะ
ใจเย็น
น็อกแล้ว
ไม่ต้องแตะ
ใจเย็น
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
ไม่ต้องแตะ ไม่ต้องแตะแล้วผมเกิดเองเดี๋ยวผมเกิดใหม่เลยไม่ต้องแตะไม่ต้องแตะ
ทำไมทำไมอะทำไมใจเย็น
เฮ้ย
แล้วแต่แตะดิ แตะดิแตะดิแล้วอีกสี่ป่ะ
แล้วมาแล้วทันทัน
สี่ก็ไม่ทันหรอก
โอ้โหโอ้ย
ผมน็อกสามน็อกสี่ แต่ได้สามให้ผมปะวะ
ทำให้แล้วไง
ผมแบบเลือดมันลดไป
แต่เพื่อนอยู่ไหนอะ ผมน็อกสี่แล้ว
เพื่อนมันอยู่เสาทุบเพื่อนมันอยู่เสาทุบยายทุบ ไปเลยเอาเลยเลยยาย มันทุบยายมันทุบ
Watch out!
เข้าเสาแล้วเข้าเสาแล้ว เออตายหมดที่
น็อกน็อกน็อกเอ้ยตายตายหมดหมด
อุ้ยเอาวะเอาวะทำไมโหดจังวะ
เออ
สวยงามสวยงาม
บ้านเดียวไหนวะ
เออมันหมดเลย
ไม่ใช่ บ้านเดียวไม่ได้มีไม่ได้ยินเสียงนี่ไง
Watch out!
ตรงนี้โอ้มันยิงกันอยู่
เออเลยเลยเขาเลยเขาสูงเลยเขาสูงนี้
Marked a location.
เออ น็อกปามี่น็อกน็อก
เออเนาะเออ
น็อก
แต่หน้าผมนะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอยู่ไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Marked a location.
เอาเอามาดิออกไปเอามันไหม
ออกไปเอาดิอย่างนี้ออกไปเอาดิรออะไรครับ
อยู่นอกจริงเปล่าครับไม่ใช่อ้อมเข้ามาดูแล้ว
เออเห็นมันอยู่ เออ
We are number one.
ไม่ได้
ก็จบลงไปแล้วนะครับ
ไอ้โคโม่มันดวลสวนกับผมป่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันบ้างหรือเปล่า เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
นี่ตรงผมไว้นี่เห็นไหมนี่ผมวิ่งอยู่เนี่ยมันไล่มันก้นมันอยู่ ไม่มี น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปทางหมดด้วยนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เฮ้ย
อดีตแต่อดีตแล้ว
แล้วแล้วทันทัน
ถึงแล้วไม่ทันหรอก